สวัสดีครับ วันนี้มาพบสาระดีๆกับช่องกีตาร์ไทม์นะครับ วันนี้ จะมาสอนการเปลี่ยนคอร์ดให้ไวนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น2เทคนิคหลักๆนะครับ โดยเทคนิคแรกก็คือนะครับ การที่เราค่อยๆดีดนะครับ อย่างนี้นะครับ ดีด แล้วก็ เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ดีดลงนะครับ ต่อมาก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ และถ้าเกิดรู้สึกว่าทำจนคล่องนะครับ ลองใส่ pattern ดูนะครับ เช่น ลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับ แบบนี้ ลงลงขึ้นขึ้นลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลง ต่อมาเปลี่ยนคอร์ดนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นลง ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะหัดไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนถ้าเกิดอยากจะทำนะครับ เราก็ต้องฝึกนะครับ ต่อมาเทคนิคที่2นะครับ คือการขยันฝึกเยอะๆครับ ถ้าเราฝึกเยอะๆนะครับ มันก็จะคล่องขึ้นนะครับ มันก็จะเกิดความเป็นธรรมชาติและน่าฟังมากยิ่งขึ้นนะครับ แบบนี้ หรือจะเป็นคอร์ดไวๆก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนะครับ ว่าคุณจะฝึกซ้อมมาแค่ไหน ถ้าอยากเก่งก็ต้องฝึกเยอะๆนะครับ วันนี้ช่องกีตาร์ไทม์ขอขอบคุณครับ